การปะทะกันแต่ก็เว้นช่วงซึ่งตั้งแต่ช่วงเที่ยงจนถึงขณะนี้ก็ยังไม่มีเหตุการณ์การปะทะกันมีเพียงความเสียหายและร่องรอยจากเหตุการณ์การปะทะเมื่อวานนี้และช่วงเช้าที่ผ่านมา แยกศาลาแดงเป็นอีกจุดหนึ่งที่มีเหตุการณ์การปะทะของกลุ่มนปช.กับทหารตั้งแต่ในช่วงเช้าที่ผ่านมานปช.มีการเผายางรถยนต์ปาประทัดยักษ์และลูกแก้วขณะที่ทหารก็มีการยิงขู่เป็นระยะแต่สถานการณ์ก็สงบลงในเวลา 10:30 น.ก่อนจะกลับมาอีกครั้งในช่วงเที่ยงเมื่อนปช.มีการเคลื่อนไหวหลังบังเกอร์บริเวณฝั่งตรงข้ามของโรงแรมดุสิตธานีทหารพร้อมอาวุธปืนก็ประจำจุดโดยรอบด้านหน้าบริเวณโรงแรมดุสิตธานีพร้อมทั้งมีเสียงดังคล้ายระเบิดหลายครั้งซึ่งใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงหลังจากนั้นทหารและตำรวจก็ถอยกลับออกไป ค่ะนี่เป็นบรรยากาศในช่วงเย็นนะคะเรายังได้ยินเสียงระเบิดนะคะไม่ทราบว่าเป็นประเภทไหนอยู่ณบริเวณนี้นะคะและนี่ก็เป็นสภาพล่าสุดค่ะที่หลังจากการปะทะในช่วงเที่ยงและก็เมื่อวานนี้ค่ะก็จะมีร่องรอยให้เห็นทั้งเศษเหล็กเศษหินนะคะต่างๆค่ะแต่วันนี้นะคะในช่วงเย็นยังไม่มีการกระทบกระทั่งกันระหว่างกลุ่มนปช.และก็กำลังทหารค่ะคาดว่าหากจะเป็นไปอย่างนี้นะคะจุดนี้ก็จะเป็นจุดที่ถือว่าปลอดภัยกว่าเมื่อวานค่อนข้างมากค่ะ จากเหตุการณ์ปะทะทำให้กระจกของอาคารหลายแห่งพังเสียหายถนนพระราม 4 และสีลมปิดการจราจรโดยมีด่านของเจ้าหน้าที่ตำรวจและทหารตรวจค้นเป็นระยะขณะที่โรงแรมดุสิตเองวันนี้ปิดไม่เปิดรับนักท่องเที่ยวใหม่มีเพียงนักท่องเที่ยวเก่าบางส่วนที่เริ่มทยอยเช็คเอาท์ด้านกองทัพสื่อมวลชนยังคงปักหลักอยู่ที่โรงแรมดุสิตเพื่อรายงานความเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่อง สุวงศ์กสุแก้ว Voice TV รายงาน